สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม MU Classic นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม MMO นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนเวอร์ชัน PC มากๆนะแล้วก็มันกำลังจะเปิดในส่วนของ store ไทยเราด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นของ store ต่างประเทศนะครับถ้าใครอยากจะเข้ามาลองก่อนก็ลิงก์โหลดเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นของ store เวียดนามนะครับภาษาก็จะเป็นภาษาเวียดนามหมดเลยนะครับอาจจะอ่านแบบยากนิดนึงนะในส่วนของตัวสายอาชีพเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด4สายด้วยกันก็ตามนี้เลยนะครับก็ลองมาเลือกเล่นดูนะครับจะมีดาบใช่ไหมแล้วก็มีในส่วนของพวกนักเวทนะครับมีนักธนูด้วยนะครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะน่าจะเป็นแบบสายแบบดาบ2มือนะแต่ผมจำชื่อสายอาชีพไม่ได้นะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตามนี้นะครับต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะเหมือนนะ พอเหมือนพอสมควรเลยกับเวอร์ชัน PC นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเลือกในส่วนของสายอาชีพแล้วกันนะครับผมจะเลือกตัวไหนดี เลือกเป็นตัวดาบแล้วกันอ่ะแล้วก็นี่ครับมาทำการตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็เวอร์ชั่นนี้นะครับของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยแจกโคตรจะเยอะนะครับผมของนี่ drop โคตรจะง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันนะพอเรา login เข้ามาด้านในตัวเกมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เรามาทำการแบบว่าวิ่งรับ quest ทันทีเลยนะครับแล้วก็แค่กดติ๊กตรงนี้ครับวิ่งรับ quest ไปไหมได้ของมาได้เพชรได้อะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนี่ยกดไปเลยนี่ฮะแล้วก็อันนี้น่าจะกดใช้ในกระเป๋าได้นะครับนี่เลยนะกดใช้ไปนะครับปั๊บนี่นะ เห็นไหมฮะ level up กระจุยกระจายครับอ่ะนี่ครับรับไปปึ๊บนี่เลย ปึ๊บ โอเคนี่ครับเรียบร้อยดูดิดูดิเห็นไหมตี monster นะครับใส่ของเข้าไปครับมีของให้ใส่แล้วตอนนี้ยังใส่ไม่ได้เนาะนี่ฮะอ่ะเห็นไหมบรรยากาศค่อนข้างที่จะเหมือนกับ MU เวอร์ชัน PC สมัยก่อนๆนะครับใครที่แบบว่าเคยเล่นเมื่อตอนเวอร์ชัน PC เนี่ยก็ต้องบอกแล้วว่าอายุอานามเนี่ยไม่ใช่น้อยแล้วแน่นอนนะครับเห็นไหมครับบรรยากาศเหมือนเลยนะฮะเนี่ย แต่ตีแต่ละตัวตีทีนี่คือแบบเลเวลขึ้นกระจุยกระจายมากนะครับค่อนข้างแจกเยอะผมบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆนะครับนี่ฮะ อ่ะเห็นไหมครับต้องบอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะที่กำลังจะมาเปิดในส่วนของ store ไทยเรานะครับมากดไปส่ง quest ใช่ไหมนี่ครับตัวเกมก็จะมีแนะนำให้เรา warp ไปยังจุดต่างๆนะครับนี่ ตีไปครับ โอเค อ่ะนี่ฮะค่อนข้างที่จะแบบ drop ของกระจุยกระจายมากครับอันนี้ผมยังใส่ไม่ได้นะต้องรอให้มันแบบว่ามาทำการอัพในส่วนของตรงนี้ก่อนนี่ครับใส่เข้าไปปึ๊บแบบนี้ก่อนนะฮะอ่ะเห็นไหมครับนี่อันนี้น่าจะเป็นการแบบว่าอัพค่า status ต่างๆนะก็กดได้เลยครับมันจะแนะนำอยู่แล้วนะว่าเราควรอัพค่า status ไหนนะครับของสายอาชีพอะไรบ้างเนาะนี่ของใส่ได้แล้วก็กดใส่ไปดูดิพลังขึ้นก็จะกระจายมากครับทุกคน ปูดปูดเลยนะฮะเซิร์ฟนี้ โอเค กดมาที่แผนที่ต่อนะครับ แล้วก็ warp ไปยังจุดอื่นๆต่อนะครับ นี่ช่วงแรกๆคือตัวเกมเขาจะค่อนข้างแบบว่าแนะนำได้แบบง่ายๆเลยครับ แนะนำให้เราแบบว่าเล่นสบายๆนะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็จะแบบเนี่ยเล่นแบบง่ายๆแบบนี้ครับ กดติ๊ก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 ไปนะครับชิวๆนะฮะ ก็ได้บรรยากาศนะครับสำหรับ เกมมิวนะครับผมในสมัยก่อนๆนะ มันได้บรรยากาศแต่จะให้มันเหมือนของเวอร์ชัน PC แบบว่าเฮ้ยเล่นแบบทีละนิดทีละหน่อยอาศัยตี้อะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นการแบบว่าตีบวกละกดเข้ามาคือตีบวกได้เลยครับ ถ้าเรามีหินตีบวกนะเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยแจกเยอะนะครับ หินตีบวกเอยอะไรเอยนะครับ แจกแบบยับยับนะฮะเนี่ยเห็นไหมได้มาอย่างง่ายนะเขาก็ตีบวกไปเรื่อยๆนะครับผมได้เดี๋ยวชุดก็จะแบบมีประมาณว่าแบบเรืองทรงเรืองแสงขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะโอเคตี monster ใช่ป่ะกด warp ไปเลยครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่า มันจะมีในส่วนของการ PK ด้วยนะ อันนี้นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับของเกมมิวนะฮะ <laughs> คือ PK กันกระจุยกระจายมากนะครับใครที่แบบว่าเอ้ยตัวแบบกระจอกงอกง่อยนี่คือโดนฆ่าแบบยับยับเลยนะ อันนี้บอกเลยนะครับผมโอเคไปต่อครับอ่ะพื้นที่ต่อไปรู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นเนี่ย คนจะอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยก็โอ้มีเป็นร้อยเซิร์ฟเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเปิดมานานแค่ไหนแล้วนะฮะ ผมไปหาเจอมาก็จัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเปรียบเทียบแล้วนะครับ กับของมิวที่มันเป็นMU Classic ที่กำลังจะเปิดในส่วนของ store ไทยแล้วเนี่ย มันเหมือนกันเลยทุกคนนะครับ นี่กดไปนี่นะ ผมกดให้ดูแบบไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ฮะดูสังเกตเลเวล40 กว่าแล้วครับ นี่ไป นี่ดูดิ ดูของ drop ดิฮะ แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เราแบบว่าไปตีบอสตีอะไรด้วยนะครับ นี่อ่ะให้มันตีตีไปใช่ไหมอ่ะกดนะครับ ใส่ของรางวัลปึ๊บโอเค อันนี้น่าจะเป็นของแจกหรือเปล่านะครับ มันจะมีของแจกอยู่เรื่อยๆนะ เติมเงินก็รู้สึกว่าแค่ 30 กว่าบาทนะครับ แล้วก็จะได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคไป กดไปต่อครับนี่ฮะ warp ไปนะครับ ตัวเกมมันจะมีแนะนำเห็นไหมนี่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับกดไปครับ ไปต่อเลยครับผมนี่ตี monster ต่อนะฮะ นี่ครับ อย่าง chill ทุกคน ดูเป็นไง แล้วเดี๋ยวมีตีบอสครับตรงนี้เนี่ยกดลองกดตรงบอสนะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถไปล่าบอสได้ครับกดเข้าแบบนี้แล้วมันก็จะ warp ไปยังจุดล่าบอสเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มาตีบอสได้นะครับ พอเราตีบอสเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะมีของ drop นะครับ เยอะแยะมากมายครับ ในส่วนของตัวบอสนะเดี๋ยวรอมันตายนะ ปั๊บดูของครับดูดิ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เนี่ยมีชุดอะไรใส่เรียบร้อยครับ ชิลจัดนะฮะอ่ะออกมาครับ แล้วก็มีไข่อันนี้ไข่ทองคำนะครับ พอเราได้ไข่ทองคำมาใช่ป่ะ เราสามารถกดติ๊กตรงนี้แล้วก็ warp ไปทำการตีนะครับ monster ที่มันเป็น monster ตัวสีทองเหมือนเนี้ย พอเราตีมันตายใช่ไหม มันจะมีของ drop มาให้นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คล้ายๆกับการตีบอสเลยทุกคนเนี่ยอ่ะตีเสร็จนะ ปั๊บดูครับเห็นไหมเนี่ยของที่เราได้มามี XP ด้วย แล้วก็มีเงินด้วยนะครับนี่ใส่ไปเห็นไหมครับ นี่ ครับ พลังขึ้นกระจุยกระจายมากนะ ส่วนระบบตัวเกมเนี่ยกดขยายมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยขยายขึ้นมาดูเห็นไหมมันจะมีขึ้นมาอยู่นะครับมีระบบสัตว์ขี่นะครับระบบเพื่อนเนาะระบบกิลด์นะครับระบบตีบวกอันนี้กดมานี่ครับเรามีหินแล้วก็ตีบวกไปเลยนี่ครับตีบวกไป นี่ครับ ตีบวกไปเลยปึ๊บจนกว่าหินจะหมดพอหินหมดแล้วก็ไม่ยากครับถ้าเกิดว่ามันหมดใช่ไหมก็ไปหาตีบอสเอานะครับdrop หินมาใหม่อะไรเงี้ยเพราะของมันแจกค่อนข้างง่ายครับผม โอเคไปแผนที่ต่อไปตัวเกมแนะนำนะครับก็ warp ไปเลยได้ไข่ทองคำมาแล้วwarp ไปทีอีกสักหน่อย นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศรอบเมืองนะครับเมื่อกี้ ไปที่เมืองหิมะใช่ปะเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่ามันเหมือนกับเวอร์ชัน PC แค่ไหนนะครับผมโอเคตีตัวนี้ตายก่อนโอเคเรียบร้อยได้ของใหม่ฮะใส่ไป นี่ครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็ up ไปเลย นี่เรียบร้อยฮะเดินสำรวจเมืองหิมะนะครับนี่ ขยายแผนที่ดูนะ เหมือนเลยนะครับเหมือนเวอร์ชัน PC เลยนะเนี่ยอันนี้คือเมืองหิมะใช่ป่ะเนี่ยมาดูครับเห็นไหม มันจะมีแบบเป็น บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เราเดินเข้ามาดูเนี่ย เห็นไหม เหมือนเลยครับเข้ามาก็เนี่ยฮะ เนี่ย ใครที่เคยเล่นมิวอยู่แล้วนะก็น่าจะพอจะรู้นะครับว่ามันเหมือนจริงๆนี่ครับผมเดินสำรวจนะเห็นไหม อาจจะไม่ได้เจอคนสักเท่าไหร่นะครับเขาน่าจะกระจุยกระจายกันไปหลายๆเซิร์ฟไปแหละดูนี่นี่เห็นไหมเดินออกมาครับก็จะเจอ monster นะนอกเมืองครับเดินออกมาหน่อย ปั๊บตรงนี้ครับนี่ monster ก็จะอยู่นอกเมืองนะครับ นี่แล้วก็มาตี monster ได้ด้านนอกเมือง โอเคเดินสำรวจดู นี่ปึ๊บปึ๊บ monster อยู่ไหนวะ ตรงนี้มันหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เจอเฉยเลยนะครับมันอาจจะอยู่ตรงจุดอื่นนะครับโอเคกด warp ไปนี่ครับ warp ปึ๊บนี่มันอยู่ตรงนี้นี่หว่าอ๋อมันอยู่รวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ทำ quest ไปนะครับตีตีไปเลย โอ้ยบอสเหมือนจะตีบอสได้แล้วนะครับเนี่ยตีไป ปั๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วนี้โอ้ยไข่ทองคำ ไปตีไข่ทองคำครับเวลาเราตีไข่ทองคำเนี่ยแล้วก็จะแบบ ได้ level up มาด้วยนะ ตีมาตัวหนึ่งอะนะครับของเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีให้เราเติมเงินเติมอะไรค่อนข้างเยอะนะครับแต่คืออย่างที่บอกอะว่ามันแจกเยอะจริงๆแจกเยอะมากๆครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแบบว่าพวกชุดเทพชุดอะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ใส่ด้วยนะครับผมคือเราอาจจะต้องแบบใช้เพชรไปซื้อนะชุดเทพนะครับแต่คือเพชรอ่ะเขาแจกเยอะไงประเด็นน่ะนะครับแล้วก็นะตอนนี้ดูตรงนี้ดิเห็นป่ะคูณ300นะครับทั้ง buff ทั้ง EXP ครับคูณกระจุยกระจายครับผมไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม เราสามารถมาทำการแบบว่าเราตี monster พวกสัตว์ทองอะไรอย่างนี้ได้แล้วใช่ปะเสร็จแล้วก็กดรับของรางวัลไปนะครับ กดรับแบบนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับก็คือแบบของเทพต่างๆนั่นแหละที่เราจะได้นะครับ ดูอาวุธดิบวก 1,500 นะครับผมเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีแจกมาเรื่อยๆครับตามระดับของมันนะครับผมเราสามารถที่จะมาซื้อได้นะใช้เพชรในการซื้อนะครับ แต่ว่าการซื้อเนี่ยมันบอกว่าจะต้องเลเวล200มั้งถึงจะซื้อได้นะครับ แล้วก็เราต้องมีเพชรด้วยนะ มีเพชร20,000นะครับ แต่การที่จะสะสมเพชรให้มันครบ 20,000 เนี่ยก็ไม่ได้ยากผมบอกเลยนะครับ ไม่ได้ยากมีขายทองคำนะครับ ขายทองคำอันนี้น่าจะเป็นการ drop มาแหละนะครับ ผม drop มาจากพวก monster ที่เราไปตีนะครับ แล้วก็เนี่ย warp มาตีตีตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าเกิดผมเจอคนที่ออนไลน์อยู่นะ คือตีตายโดนตีตายเลยนะ เพราะเขาแบบอาจจะเก่งกว่าเราอะนะครับ นี่กดรับของเห็นไหมเราตีตัวทองคำไปนะครับผม แล้วพอเราแบบได้ของเยอะๆมาใช่ปะเนี่ยพอเราตีครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถกดรับของรางวัลด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีแจกให้เราอยู่นะ มันจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับให้เราทำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับเห็นไหม เนี่ยฮะ แล้วก็มาสะสมนะครับ กดรับในส่วนของเพชรตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมแล้วก็จะมีในส่วนของการแจก VIP ด้วยนะครับ เกมนี้บอกแล้วว่ามันแจกยับยับนะครับ แต่เป็นของเซิร์ฟเวียดนามนะที่แจก ส่วนเซิร์ฟไทยก็แน่นอนแหละครับ เขาคงไม่แจกขนาดนี้แหละนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นๆไปเถอะนะครับ นะ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ผมมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาลองเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับผมเล่นก่อนที่จะแบบว่าเซิร์ฟไทยจะมานะครับ รู้สึกว่าจะมาวันที่ ประมาณวันที่ 9 มั้งพฤศจิกายน ถ้าผมจำวันไม่ผิดนะแต่ว่าช่วงเดือนนั้นแหละนะครับ มาแน่นอนนะครับเซิร์ฟไทย โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับผม